ก็ผมกราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภุสุคนนะครับเมื่อนี้เขากะ กลับมาพบมาพบกันนึกเรานะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันที่ 13 สิงหาคมนะครับฮานอย 6 ไม่นำงามนะครับผมฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ6 เม็ดงามๆนะครับ ก็เวลาจัดก็ไปกลับบนล่างเนาะนะครับผม 79 75 17 76 23 15 3 ตัว 5 7 9 2 1 7 3 7 6 รูดวิ่ง 19 ประตูบนล่าง 1 กับ 7 นะครับ เม็ดเดียว 79ก็นอยวันนี้ก็มี ตามนี้นะครับ นะครับผมสำหรับฮานอยเนาะฮานอยวันนี้วันที่ 13 ใช่ไหมครับ 13 สิงหาคมวันอาทิตย์นะครับ นะครับผมสำหรับนอยวันอาทิตย์นะครับ เมื่อวานนี้ก็ ยอมนะครับผมเมื่อวานนี้มันก็เกินไปนะครับเนาะ นะครับกะว่าอัดหนักเลยเมื่อวานนะครับผมก็วืดไปนะครับเพราะว่ามันของเรามัน 71นะครับมันออก 70ก็ต้องยอมนะครับผมแต้มเดียวนะครับ แล้วก็ล็อก 3883 3663 4884ยอมนะครับผมไม่มีอะไรแก้ตัวนะครับสำหรับเมื่อวานเนาะเราพลาดนะครับ ออกแบบนั้นก็ต้องยอมแหละนะครับเนาะก็ไม่มีอะไรแก้ตัวหรอกนะครับผม ก็ต้องยอมนะครับผมล็อกขนาดนั้นก็ยอมแหละนะครับ วันนี้ก็หวังว่าเราจะแก้ตัวได้สำหรับเมื่อวานนะครับ หวังว่าเราจะเอาคืนได้เนาะสำหรับเมื่อวานนะครับผมสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผม ฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะครับออโก้มองว่ามันน่าจะย้อน รอยของเราเมื่อวานนะครับ นะครับผมเพราะว่าของออโก้วันที่ 11นะครับ มันมาออกวันที่ 12 หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 39 เป็น 48 เป็น 24 ออกเมื่อวานหมดเลยเราปล่อยวันที่ 11 ออก 12 นะครับ นะครับผมย้อนออกเรามันย้อนเรา 1 วันนะครับ วันนี้ออโก้ก็เลยลองย้อนรอยมันดูเหมือนกันนะครับผม ในเมื่อมันย้อนรอยเรานะครับเราก็ย้อนมันคืนเหมือนกัน อันนี้คือเหตุผลวันนี้นะครับเนาะทำไมหลักมันไม่ค่อยต่างอย่างเมื่อวานนะครับ ในเมื่อมันย้อนเราได้เราก็ย้อนได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ก็แน่นอนแล้วมันบอกว่าเด่น7แน่นอนนะครับผมวันอาทิตย์เนาะนะครับ เมื่อวานนี้7มาตัวเดียวนะครับ1วันนี้หลบ วันนี้1กับ7น่าจะไหลนะครับวันนี้รูดเลย1กับ7 19ประตูมาล่างนะครับผม นะครับวันนี้รูดเลย1กับ7 19ประตูมาล่างนะครับ สายรูด1รูด7นะครับสายรูด19ประตูมาล่าง4น้อยนะครับผมรูด1กับ7นะครับ ส่วนสายเจาะก็เอา6เป็นนี้นะครับผมออโก้ตามลองย้อน ตามรอยมันย้อนตามมันเลยนะครับผม นะครับเพราะว่าหลักของออโก้เมื่อวานนี้ก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับ จะต่างกัน ไม่กี่ตัวนะครับผม อันนี้นะครับ หลักมันจะต่างกันแค่ประมาณ3ตัว 2-3 ตัวนะครับ วันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็รุดวิ่ง7วันนี้ก็เหมือนกันนะครับย้อนรอยมาเลยนะครับผม โดยเฉพาะเม็ด79นี่วันนี้งามมากนะครับเม็ดเดียว79นะครับผมสำหรับวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ต้องเอาคืนเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับผมตอนนี้แหละสายเจาะก็เจาะเอานะครับ สายลูดวิ่งก็ลูดวิ่งเอาตามนี้เลยวันนี้เอาสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะครับผมออโก้ จะทำคลิปรัฐบาลไทยด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดเยอะหรอกนะครับเดี๋ยวมันเคลื่อนนะครับผมเอาแค่นี้เลยนะครับเอาสั้นๆง่ายๆเอา6เม็ดเน้นๆงบน้อยก็3เม็ดบนนะครับงบถึงก็เอา6เม็ด หรือว่า3ตัวข้างล่างนะครับผมงบน้อยจริงเอาเม็ดเดียว79นะครับ หรือว่าสายรูดก็รูดเลย1กับ7วันนี้ต้องไหลแน่นอนนะครับผมในเมื่อย้อนเราย้อนมันคืนนะครับวันนี้ต้องเอาคืนนะครับผม ก็ตามนี้เนาะก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ออโก้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับพี่น้องที่อยากปังหุ้นก็นั่นแหละนะครับผมไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับ นะครับผมมื้อเช้านี้ก็กดยับเหมือนกันนะครับแตกยับอีกแล้วเหมือนวันแหละครับไหลยับอีกเลยหุ้นนะครับผม นี่วีนี่เช้าวีกับ06 04กับ แตกเจาะแตก2เม็ดเราที่วีกับ36 16กับเจาะแตก2เม็ดโอปังนะครับผม นะครับสายหุ้นก็ปังนะครับผมเก็บยับเมื่อเช้านี่เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากปังสายหุ้นอยากรวยเลยหุ้นอยากมีตังค์ใช้กันก็ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับผม นะครับออโก้เทพหุ้นอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเทพหุ้นเทพลาวพัฒนา นะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมเทพหุ้นลาวพัฒนาแน่นอนนะครับ ถ้าที่อยากปังอยากมีตังค์ใช้ก็ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับ ID ไลน์ก็ ADI 2538เบอร์ไลน์ก็ 099-190-3238 นะครับหรือว่าพี่น้องจะสแกน QR code ได้หมดนะครับสำหรับแนวทางฮานอยเนาะ หุ้นแล้วก็ ทุกอย่างนั่นแหละนะครับมีครบหมดเลยในกลุ่มไลน์เราหุ้น นอยลาวทุกอย่างทุกนอยทุกลาวทุกหุ้นนะครับไปในกลุ่มไลน์เนาะ add มาตามนี้แหละนะครับผมเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับ ก็เจอกันในกลุ่มไลน์ใครมีใจใช้นะผมเนาะวันนี้ก็เก็บเรียบเหมือนกันนะครับผมเก็บยับ เมื่อเช้านี่ก็2เด้ง2เด้ง2เด้งรูดเอาเมื่อเช้านี่เข้ายับเลยนะครับผมไปเจอกันในกลุ่มไลน์นะครับผมวันนี้ก็มีแค่นี้เลยนะครับเอาสั้นๆง่ายๆแล้วกันนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้โอโก้ด้วยนะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะสำหรับแนวทางนะครับผม ก็ จะลูดจะวิ่งจะเจาะจะเด่นจะเน้นจะวินจะเน้นก็ขอให้ปังแล้วกันนะครับขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านเนาะ ก็ตามนี้แหละนะครับผมแล้วเจอกันใหม่เนาะในกลุ่มไลน์นะครับผม ก็แอบมาเลยเข้าฟรีนะครับถ้าเจอกันในกลุ่มไลน์ไปแล้วผมสวัสดีครับ